เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ ภูมิธรรมแถลงเองจับสาไอ เจ็ดล้านโลโอ้โห เมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้เรียกประชุมข้าราชการฝ่ายปกครองทหารตำรวจในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตามนโยบายปราบปรามยาเสพติดและได้ร่วมแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนการจับกุมยาไอซ์จำนวนเจ็ดร้อยกิโลกรัมโอ้แบ็กกราวเป็นเสียงน้องๆเห่าระงมเลย ก็ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามได้รับแจ้งว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเนี่ยลำเลียงยาเสพติดใช้พื้นที่บ้านป่าปงงาม ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ ที่ลำเลียงนะครับเพื่อไปส่งที่พัทยาโน่นจากการลักลอบลำเลียงยาเสพติด จากประเทศเพื่อนบ้านนี่เองใกล้ๆนี่เองพักเก็บรอเพื่อส่งเข้าพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยจะไปพัทยาแล้วครับ จึงนำกำลังเข้าตรวจค้น ปรากฏว่าต่อมาเจ้าหน้าที่นะ ได้จับ คือพบตัวนายจำรัดแซ่หยี ชาวบ้านตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ขับรถยนต์ โตโยต้าไทเกอร์ ตอนเดียวนะครับเป็นรถสี สีอะไรสีบรอนซ์ทองอ๋อติดโครงเหล็กด้วยเข้ามาในพื้นที่และเข้าไปจุดลำ ลำห้วยอ๋อในป่าเลยลำห้วยและมีคนร้ายอีกหลายคน ขับรถจักรยานยนต์สองคันเข้ามาพยายาม พยายามจะอะไรเนี่ย อ๋อจะขนขึ้นรถว่างั้นเถอะเจ้าหน้าที่จึง ได้แสดงตัวเขาจับกลุ่มคนร้ายคนร้ายเห็นก็แตกตื่นเลยอาศัย ความเร็วนะวิ่งหนีหลบหนีไปเจ้าที่จับกุมตัวได้คือนายดำหลัดนะครับพบของกลางเป็นยาไอซ์บรรจุในกระสอบกว่า ยี่สิบห้า กระสอบน้ำหนักกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัมโอ้โหเยอะมากเลย การสอบสวนเนี่ยทราบว่ามีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธจากประเทศเพื่อนบ้านก็รู้นะประเทศอะไรอยู่ทางโน้นเนาะ ลักลอบเอายาไอซ์เนี่ยรถเนี้ยเข้ามาเพื่อจะนำส่งในกรุงเทพและเพื่อพักไว้รอนายตำรวจเนี่ย มาส่งไปที่ผู้ร่วมขบวนการขบวนการซึ่งกำลังสอบสวนขยายผลต่อไป โดยรองนายกเนี่ย ก็ได้ให้นโยบายนะครับเผยว่า ขอบคุณเจ้าที่ทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยที่ช่วยกันดูแลพื้นที่ ดูแลเรื่องยาเสพติดเนี่ยจนความสงบเรียบร้อยแล้วยังกล่าวชมท่าน เอ่ออธิบดีคนใหม่อธิบดีกรมการปกครอง คือนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรเนี่ย แล้วขอบคุณด้วยนะว่านายนิรัตน์ตอนเป็นผู้ว่าเชียงใหม่นะดูแลเรื่องเอ่อน้ำท่วมเชียงใหม่เนาะภัยแล้งไฟป่าเนี่ยได้ดีเยี่ยมเลย เลยต้องขอให้มาดูแลของเนี่ยกรมการปกครองนี่แหละ นี่แหละโอ้โหคนมีผลงานแต่ก็มีมีนักข่าวบางคนก็เคืองๆนะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผู้ว่า ผู้ว่าคนเนี้ยพูดตรงเกินไปว่าฮะไม่ถนอมน้ำใจนักข่าว <laughs> ผมรายงานนี่ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราลองมาฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวสำหรับนายภูมิธรรมดังนี้นะครับเชิญรับฟังครับ
เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้กรุณากล่าวต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชน และนำเข้าสู่การแถลงข่าว ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการแถลง วันนี้เป็นการแถลงข่าวการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญนะครับ เป็นผลมาจากการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคห้า ทั้งตำรวจตระเวนชายแดนภาคสาม ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งปปส การจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดครั้งนี้ได้ตรวจยึดของกลางยาไอซ์จำนวนกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัม ตามที่ท่านได้เห็นข้างหน้าและก็ยังมีข้างล่างอีกนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นการจับกุมเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นผลมาจาก แนวนโยบายของรัฐบาลที่ได้ยืนยันชัดเจนและว่าเรามีความมุ่งมั่น ที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรายึดถือเป็นวาระแห่งชาติ เพราะเป็นภัยที่คุกคามชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ เอ่อ ภายใต้การปฏิบัติการ Seal Stop Safe อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว แล้วก็ต่อเนื่องด้วย No Drugs No Dealers โดยให้ทุกภาคส่วนร่วมผนึกกำลังกันเพื่อยุติภัยคุกคามจากยาเสพติดในทุกระดับ เกี่ยวข้องหรือกำลังพลของตัวเองนะครับ แล้วก็เริ่มลงมือทำ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตั้งแต่ที่เราประกาศมาแล้วเนี่ย ถ้าสิ่งเหล่านี้ยัง ปล่อยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยมันก็จะเป็นภัยร้ายแรงอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว ปฏิบัติการลักษณะนี้จะเห็นต่อเนื่องต่อไปนะครับ มันจะไม่เป็นเพียงแค่ ไฟไหม้ฟางวาบเดียวแล้วก็หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันนะครับ ค้นหาดำเนินการจริงจัง ผู้ค้าจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
รองนายกรัฐมนตรีและ ตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ